เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับและก็อีกช่องทางหนึ่งที่ ไลน์ แอด แอด ตูนสามสามมาอัปเดตเกมค่ำคืนนี้กันบ้างนะครับผมในเกมที่คริสตัลพาเลซจะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเวลาตีสองนะครับผมซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวร้ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแท้จริงนะครับเนื่องจากว่ายังประสบปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องนะครับแม้ว่าจะเป็นช่วงท้ายซีซั่นแล้วก็ตามแต่แต่ก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะครับล่าสุดทางด้านของแฮร์รี่ แม็คไกวร์ก็เป็นผู้เล่นอีกคนนึงนะครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บซึ่งเท่ากับว่าณเวลานี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่มีกองหลังที่เป็นเซนเตอร์อาชีพลงเหลือเลยแม้แต่คนเดียวนั่นเองนะครับรายงานของทางด้านแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะครับได้มีการรายงานว่าทางด้านของแฮร์รี่ แม็คไกวร์นะครับกองหลังที่ตอนนี้กลายเป็นตัวหลักของทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กลายเป็นกองหลังเซนเตอร์เพียงคนเดียวเท่านั้นณเวลานี้นะครับประสบปัญหาอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อนะครับระหว่างฝึกซ้อมนั่นเองนะครับซึ่งจะทำให้ตัวของเขานั้นไม่สามารถลงสนามได้ประมาณ สาม สัปดาห์ด้วยกันนะครับซึ่ง สาม สัปดาห์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะโชคร้ายเหลือเกินเนื่องจากว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังมีโปรแกรมที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในรอบชิงชนะเลิศศึก เอฟ เอ คัพในช่วงปลายเดือนนี้นะครับซึ่งก็ว่ากันว่านั้นจะต้องเช็คความฟิตจนถึงวินาทีสุดท้ายแต่เจ้าตัวนั้นจะสามารถที่จะไปช่วยทีมชาติอังกฤษได้นะครับในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมก็ต้องบอกว่าตัวเขาน่าจะฟิตสมบูรณ์ในช่วงเวลานั้นนั่นเองนะครับแต่เพียงแต่ว่าถ้าพูดถึงณสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในช่วงที่ต้องบอกว่าหัวเลี้ยวหัวต่อที่โอ้โหต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะจบอันดับนะครับที่ต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์นับตั้งแต่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่อก่อตั้งมาก็เป็นได้นะครับแล้วก็ณเวลานี้แมนยูไนเต็ดก็จะไม่มีเซนเตอร์แบ็กหลงเหลือเลยแม้แต่คนเดียวนะครับผมเพราะว่าล่าสุดก็เป็นแฮร์รี่ แม็คไกวร์ใช่ไหมครับแม้ว่าจะมีภาพข่าวนะครับว่าลิซานโดมาร์ติเนสกลับมาฝึกซ้อมแล้วก็ตามแต่แต่คาดการณ์กันว่าค่ำคืนนี้น่าจะไม่มีความฟิตที่เพียงพอนะครับที่จะลงสนามในเกมนัดนี้ดังนั้นมีโอกาสนะครับผมที่เราจะได้เห็นทางด้านของกาเซเมโลยืนเซนเตอร์แบ็กอีกครั้งหนึ่งเล่นร่วมกับทางด้านของสกอตแม็กโทมิเน่หรือไม่ก็เป็นทางด้านของโซฟิยันอัมราโซฟิยันอัมราบัตนะครับผมดังนั้นก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวต้องรออัปเดตค่ำคืนนี้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับแต่ถ้าว่าเรื่องของปัญหาอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อของนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ผมพูดมาเสมอว่าน่าจะเกิดปัญหาจากการฝึกซ้อมซึ่งก็คนที่ฝึกซ้อมก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับนั่นก็คือเอริกเทนฮากนั่นเองที่อาจจะซ้อมหนักจนเกินไปจนทำให้นักเตะหลายๆคนนั้นมีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อกันทั้งซีซั่นนี้แล้วก็มีปัญหาในการแบบเลือกตัวผู้เล่นนะครับผม squad ทีมที่ที่ค่อนข้างจะน้อยเกินไปนะครับผมเพราะว่ามีนักมีนักเตะบาดเจ็บที่ค่อนข้างจะเยอะนั่นเองนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องรอดูคืนนี้นะครับว่าสุดท้ายแล้วแมนยูไนเต็ดจะใช้ใครลงเป็นคู่เซนเตอร์และก็รอลุ้นว่าทางด้านของแฮร์รี่ แม็คไกวร์นั้นจะกลับมาทันหรือเปล่านะครับในเกมรอบชิงชนะเลิศศึก เอฟ เอ คัพในช่วงปลายเดือนนี้ครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับและก็ช่องทางหนึ่งที่ ไลน์ แอด แอด ตูนสายสามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ